สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพลันฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นอนุบาลสองของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลป่าสักนะคะค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็เราก็จะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้เรื่องโรงเรียนของเรานะคะโรงเรียนของเรานะคะสิ่งที่เด็กๆควรรู้ก็มีอยู่ห้าเรื่องด้วยกันนะคะเรื่องที่หนึ่งนะคะโรงเรียนและตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนนะคะเรื่องที่สองอาคารสถานที่ของโรงเรียนนะคะเรื่องที่สามบุคคลในโรงเรียนนะคะเรื่องที่สี่การปฏิบัติตนภายในโรงเรียนนะคะเรื่องที่ห้าการดูแลรักษาสถานที่ต่างๆภายในโรงเรียนอ่าอย่างเช่นเรื่องที่หนึ่งชื่อโรงเรียนชื่อโรงเรียนก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลป่าสักอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะคะสัญลักษณ์ของโรงเรียนเราก็คือต้นสักแล้วก็สีประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราก็คือสีส้มสีแสดนะคะอ่าอาคารสถานที่ของเรามีกี่ห้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะบุคคลภายในโรงเรียนมีใครบ้างมีคุณครูมีเด็กๆนะคะการปฏิบัติตนภายในโรงเรียนเราต้องมีมารยาทที่ดีต่อเพื่อนและคุณครูและผู้ใหญ่อ่อนน้อมถ่อมตนใช่ไหมคะเรื่องที่ห้าก็การดูแลรักษาเราจะดูแลรักษายังไงให้โรงเรียนของเราน่าอยู่สะอาดสะอ้านเราต้องช่วยกันดูแลรักษาโรงเรียนเช่นเก็บขยะเก็บเศษใบไม้ใช่ไหมคะอ่าสัปดาห์นี้คุณครูก็มีศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆอยู่หนึ่งคำนะคะอ่าคำว่า school นะคะ school นะคะมีอักษรภาษาอังกฤษดังนี้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะอ่า school S
S
C
C
H
H
double O
double O
L
L
school
School
หมายถึงโรงเรียนนะคะอ่าอีกรอบนึงนะคะเด็กๆพูดตามคุณครูด้วยนะคะอ่า S
S
C
C
H
H
double O
double O
L
L
school
School
หมายถึงโรงเรียนนะคะอ่าสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็มีใบงานมาฝากเด็กๆนะคะอ่าใบงานใบที่หนึ่งก็คือขีดเส้นตามรอยประนะคะใช้ดินสอหรือสีเทียนก็ได้ขีดเส้นตามรอยประมานะคะใบงานใบที่สองตรงนี้จะเป็นระบายสีนะคะระ บายสีเทียนภาพหนูไปโรงเรียนนะคะ โอเค ใบงานชิ้นต่อมานะคะ ใบงานชิ้นนี้จะเป็นจับคู่ภาพนะคะ จับคู่ภาพกับตัวเลขอ่าเด็กๆโยงเส้นนะคะ ใช้สีเทียนโยงเส้นตัวเลขกับรูปภาพนะคะ ให้ตรงกัน อ่า ชิ้นต่อมา อันนี้นะคะให้เด็กๆรู้จักจำนวนเลขแปดนะคะแปดภาพที่ครูเจนถือตรงนี้ให้เด็กๆกากบาททับสิ่งที่มีอยู่แปดชิ้นนะคะอ่าอันนี้ที่ครูนิดถือนะคะให้ระบายสีภาพเลขแปดแล้วก็ระบายสีชิ้นแตงโมมาฝากคุณครูสวยๆนะคะ อ่าและอันนี้อีกอันหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอักษรภาษาไทยนะคะวันนี้คุณครูให้ไปถอฐานเข้ามารองแล้วก็โทนางมนโทหน้าขาวนะคะไปคัดลายมือมาฝากคุณครูสวยๆอ่าสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพลงมาฝากให้เด็กๆอีกหนึ่งเพลงเดี๋ยวเด็กๆทำท่าทางประกอบเพลงตามที่คุณครูนิดคุณครูเจนทำให้ดูเลยนะคะเพลงนี้มีชื่อเพลงว่าโรงเรียนของเรานะคะเด็กๆทำพร้อมๆไปกับคุณครูเจนกับคุณครูนิดเลยนะคะอ้าว Are you ready?
Yes.
อ้าวโอเค โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียนชอบนะชอบมาโรงเรียนอ่าเป็นไงบ้างคะไปหัดทำมาไปหัดร้องมานะคะแล้วท่านผู้ปกครองก็ให้แรงเสริมกับเด็กๆในการทำกิจกรรมหน่วยการเรียนรู้ตรงนี้ของเราด้วยนะคะแล้วอย่าลืมถ่ายรูปภาพหรือคลิปวิดีโอที่น่ารักน่ารักของเด็กๆมาฝากคุณครูทั้งสามคนแล้วก็ฝากฝากเพื่อนๆในชั้นเรียนของเราด้วยนะคะโอเคสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูทั้งสามคนลาไปก่อนนะคะเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ